สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะกับของ ฮอตฮอตเลยอันนี้ฮอตเลยเพิ่งมาจริงสั่งไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะในที่สุดมันก็มาแล้ว นี่นะครับนี่ก็คือ Red Gullwing นะฮะจากค่าย Ramen Toy หรือ อาจจะเอ๊ะชื่อคุณหรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักเดี๋ยวเปิดให้ดู ป๊าด เนี่ยเขาบอก top secret เลยนะ ป๊าบนี่ไงนี่เด็กๆยุค 80 น่าจะคุ้นเคยกับไอ้กล่องแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นสมัยตอนนู้นนะครับก็จะเป็นหน่วยพิฆาตมาร์ทนะฮะแล้วก็เป็นรถพระเอก Thunder Hawk นะครับพร้อมคนขับนะฮะ แต่ว่าอันเนี้ย เป็นงาน Third Party นะครับผมของค่าย Ramen Toy นะเขาก็เลยแบบก็ต้องปรับเปลี่ยนชื่อนันโนนี่นะฮะก็เลยกลายเป็นเนี่ยมากินะแทนนะครับมากินะ Red Gullwing นะครับผมแล้วก็คุณคนขับที่ชื่อว่า Mask Hawkwing นะฮะ คือทำกล่องออกมาเนี่ยคล้ายของเดิมมากเลยนะดีไซน์จะคล้ายของเดิมแต่ว่าก็จะมี ปรับเปลี่ยนอะไรในรายละเอียด นะครับแล้วก็กล่องเดิมมันก็จะแบบเปิดปุ๊บแล้วก็เอาออกมาให้เฉยใช่ไหมฮะแต่ว่าพอเป็นกล่องรุ่นใหม่ปุ๊บนี่เขาก็นี่เปิดมาเป็น window ได้ให้เราเห็นนี่นะฮะ ไอตัวกราฟิกนี่ก็แบบ ใน ซีรีส์เลยนะมันก็จะเป็นแบบซีรีส์ยุคนั้นนะฮะมันก็จะเป็นเส้นแสงประมาณเนี้ยนะ เรียกได้ว่าถอด รายละเอียดจากในยุคนั้นมาได้แบบ ใครที่เป็นแฟนซีรีส์เนี่ยก็คือรู้เลยกรี๊ดกราดเลยแบบแต่ละอย่างนะ <laughs> มาเปิดดูด้านในกัน ของที่ให้มานะฮะก็จะมีนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวรถนะครับตัวรถนี่ใส่ถุงมานะแล้วก็มีคนขับอยู่ในนี้เลยนะ แล้วก็นี่นะครับเขาจะให้ขาตั้งมานะฮะ ขาตั้งก็จะเนี่ยมีไอ้สาม อันอย่างนี้นะครับก็รู้สึก แปลกดีนะฮะเป็นคล้ายๆแท่นบูชา มันก็จะสามารถปรับได้นะครับเนี่ยอันอย่างนี้ก็แบบเท่ากันหมดนี่ก็คือแบบตั้งปึ้งเข้าไปตรงๆนี้หรือว่าแบบจะมีการปรับเอียงเนี่ยขามันปรับได้นะข้างล่างเขาทำเป็นเหมือนกับคล้ายๆบอลจอยไว้นะ ถอดได้ไม่ต้องตกใจยังไม่พัง เพื่อจะได้โยกได้หมุนได้โอ้หลุดง่าย อย่าทำอย่างนั้นสิอุตส่าห์ชื่นชม อ่ะ แล้วก็มีนี่จรวดจะมีให้2แบบนะฮะอันนี้จะเป็น จรวดแบบหัวกลมคล้ายๆยาแคปซูลนะครับผมแล้วก็จะมีจรวดให้มาอีกแบบหนึ่ง ซึ่งผมอ่ะใส่ไว้ในนี้แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆเปิดเนี่ยนะมันจะมีจรวดอีกอันหนึ่งให้ แล้วก็จะมีนี่นะครับเป็นคู่มือแล้วก็เป็น หนังสือการ์ตูนสั้นๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ คู่มือเนี่ย จริงดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะเพราะว่าจุดเรื่องเล่นมันมีนิดเดียวเองแต่ว่าผมก็เปิดดูแหละเพื่อความชัวร์ว่าเราต้องไปกดตรงไหนอะไรตรงไหนนะครับผม ทีนี้มาดูกันบ้างนี่ ถอดแบบมาจากของเดิมมากเลยนะฮะถอดแบบมาจากของเดิมมากเลย คล้ายเดิมมาก อันเนี้ยที่เรารู้สึกก็คือว่ารู้สึกว่าคันมันใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็ไอตัวสติกเกอร์เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นสติกเกอร์กระดาษแล้วก็แปะไปเลยใช่ไหมแต่ว่าพอมันมาณปัจจุบันเทคโนโลยีสมัยนี้แล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็น decal นะฮะมันเป็น decal อ่ะ น่าจะเป็น decal น้ำนะเนี่ยแปะเรียบเนียนเลยนะแล้วก็ที่คันเก่ามันไม่มีก็คือว่าหูช้างเนี่ยไม่มีนะฮะคันใหม่เนี่ยมีมาให้แต่ว่าก็ด้วยความที่ ก็ยังเป็นงาน third นะเพราะฉะนั้นมันก็จะยังมีจุดอีหลักอีเหลือนะฮะจุดอีหลักอีเหลือของคันนี้ก็น่าจะเป็นหูช้างเพราะว่าของผมมันหลวม ถ้าใครมีแล้วของใครหลวมบ้างยังไงรบกวนแจ้งคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับแต่ของผมอะหลวมเอาไม่อยู่นะฮะทั้งสองข้างเลยนะข้างนี้ยังแบบพอใส่อยู่นะฮะพอใส่อยู่แต่ก็หลุดง่ายแหละแต่ข้างนี้คือหลวมเลยอะพอแบบ ขยับประตูปุ๊บกระเด็นหายเลยอะก็เลยต้องทาน้ำยาแก้หลวมเข้าไปนะก็ช่วยขึ้นมาได้หน่อยนึงนะครับผม แล้วก็นี่มีคนขับอยู่นี้นะฮะ คุณแมทฮอกกิ้งนะครับอยู่ในนี้นะฮะ ลูกเล่นระบบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคล้ายเดิมมากแต่ว่าก็จะมีการ เสริมเติมแต่งอะไรบางอย่างขึ้นมา นิดนึงนะฮะอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าเราจะได้คันนี้เราอ่ะก็เลยเอาคันเก่ามาเทียบให้ดูด้วย เดี๋ยวเอาคันเก่ามาดู นี่นะครับอันนี้ก็คือ Thunderhawk อันเก่าจากหน่วยพิฆาตมาสนะฮะก็นี่คันเล็กประมาณขนาดนี้มีคนขับอยู่ด้านในนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูของ Ramen Toy นี่นะครับกับ Red Gullwing ดูไซส์นะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเห็นนะ นี่ดูไงเป็นไงใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับผมประมาณหนึ่งนะฮะ นี่ สั้นยาวต่างกันนะฮะแล้วก็ในรายละเอียดที่มันก็จะแตกต่างกันด้วยก็คืออันเนี้ยตรงช่องคนขับเนี่ยเขาก็จะแบบเจาะรูโล่งไว้นะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบใส่กระจกติดกระจกให้หมดเลยนะฮะและอย่างที่บอกว่า มีหูช้างกับไม่มีนะครับผม ข้างใต้เนี่ยก็จะเป็น มีที่ปล่อยระเบิดเหมือนกันอันนี้ระเบิดหายระเบิดไม่มีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะปล่อยโล่งอย่างนี้เลยพอเรากดตรงเทอร์โบด้านหลังอ่ะมันก็จะปลดล็อกปุ๊บแล้วระเบิดก็จะหล่นใส่นะฮะซึ่งอันนี้ก็ใช้ระบบเดียวกันแต่ว่าอันนี้ก็คือเขาทำแผ่นมาปิดอย่างนี้เลยนะฮะ ถ้าเกิดจะระเบิดกันเนี่ยก็เหมือนกันเปิดปุ๊บแล้วมันก็จะหล่นลงมาเหมือนกันนะฮะระบบแปลงร่างมาดูของเดิมระบบแปลงร่างคือกดหลังคาอันเดียวมีตุ่มยื่นออกมากดเป้งเข้าไปนี่นะครับมันก็จะแล้วก็กางปีกข้างบนออกนะซึ่งไอ้ปีกข้างบนเนี่ยมันค่อนข้างหลวมแล้วแหละนะมัน บางทียังไม่ทันยืดมันออกมาเลยมันก็ automatic ยืดมาให้เองนะฮะปุ่มเดียวนะครับปุ่มเดียวท้ายรถก็จะยกขึ้นมาเนี่ยแล้วก็จะมีอันเนี้ยให้เรากดเพื่อที่จะปล่อยตอร์ปิโดข้างใต้ท้องนะครับนั่นเนี่ยก็จะเห็นคนขับ แมทแท็กเกอร์ก็จะขับอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคันเก่าทีนี้เรามาดู นี่ที่ผลิตใหม่ Red Gullwing นะครับ Red Gullwing นี่ก็ระบบกดหลังคาเหมือนกันมีตุ่มเดียวแต่ว่าอันนี้ก็จะซ่อนแล้วนะมันก็จะ smooth ไปกับหลังคานะก็กด ปังนี่ยื่นออกมาเหมือนกันเลยนี่เห็นคนขับแมทฮอกลิงด้วย แล้วก็ไอ้ตรงปืนตรงเนี้ยก็จะระบบคล้ายกันก็คือดึงให้มันยื่นออกมานะ แต่นี้ก็จะแน่นกว่า แต่ว่าไม่เราก็ไม่รู้ว่านานๆไปอ่ะมันจะหลวมเหมือนเดิมหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน นอกนั้นนี่อันเนี้ยข้างท้ายยังไม่เปิดนะฮะซึ่งข้างท้ายเนี่ยมันก็จะมีสวิตช์ซ่อนอยู่ข้างใต้นี้นะครับผมก็ต้องสไลด์สวิตช์ตรงนี้ ดูให้ดีดูให้ดี เอ้ยนะเปิด ไอ้ข้างบนที่ขึ้นไอ้ข้างท้ายเนี่ยก็จะกระดกเปิดออกมาด้วยนะฮะให้ดูทีให้ดูทีอันนี้ชอบมากเพราะว่ามันเป็นลูกเล่นใหม่ที่เราไม่เคยเห็นไอ้กดหลังคาแล้วมันเปิดเนี่ยเราเห็นบ่อยแล้วแต่อันเนี้ยชอบมากเลยมันแยกชิ้นส่วน2อันอ่ะดูนะ โอ้โคตรเจ๋งเลยโคตรเจ๋งเลย แล้วก็เดี๋ยวทิ้งตอร์ปิโดให้ดูนะฮะมันก็จะเลื่อนสวิตช์ตรงนี้แล้วก็ทิ้งลงมา ปึ้งปึ้งไม่หล่น <laughs> ไม่หล่น หล่นดิ หล่นดิ เร็วดิอุ้ยง้างนานแล้วเจ็บนิ้วเมื่อยนิ้ว นี่จรวดมันแน่นไปนิดนึง <laughs> เปิดแล้วมันไม่หล่นว่ะเฮ้ยทำไมอย่างนั้นอ่ะเฮ้ย มึงควรต้องหล่นดิเฮ้ย อ๋ออุ้ยตอนที่ใส่เนี่ยมันก็ตอนที่กดนี่ก็รู้สึกว่าแน่นแล้วนะ ก็เลยไม่อยู่แล้วมั้งคงเป็นอย่างนั้นนะคงเป็นเพราะอย่างนั้นนะ แล้วก็นี่นะครับก็จะมีเข็มขัดมี belt รัดเหมือนกันเลยแต่ว่าอันของเก่าเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะฮะแต่ของใหม่เนี่ยมันเป็นเส้นยางยืดนะครับทีนี้เราไอ้เส้นยางยืดเนี่ยที่มันน่ากลัวก็คือว่า ใครมีกางเกงยางยืดน่าจะเข้าใจนะฮะว่าไอ้เส้นยางยืดพอนานๆไปถ้าเกิดมันเสื่อมมันจะกรอบเนี่ยพอมันยืดมันก็จะแปรดยืดเลยมันจะไม่หดกลับแล้วถ้าเราดึงก็คือมันจะแปรบมีเสียงเหมือนแตกอ่ะแล้วก็ไม่กลับมาเลยอันนี้น่าห่วงตอนนานๆไปนะฮะ ซึ่งอันนี้สิ่งที่เขาแถมให้มามากกว่าก็คือดูเก้าอี้นะฮะตอนนี้เก้าอี้มือมันจะถึงพวงมาลัยเห็นนะก็คือเก้าอี้มันยื่นมาด้านหน้าได้นี่สไลด์เก้าอี้มาด้านหลังได้ เห็นนะฮะมือมันจะห่างจากพวงมาลัยแล้วดูนะ เนี่ยเห็นนะเก้าอี้มันเลื่อนได้นะครับผมอันนี้คือที่เขาเพิ่มมานะฮะแล้วก็ด้านในเนี่ยมันก็จะมีจอแบบใส่รายละเอียดอะไรเข้าไปค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่า Thunderhawk คันเก่าของ Kenner นะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวคนขับบ้าง นี่นะครับคนขับนะฮะสเกลค่อนข้างใกล้กันมากเลยนะดูดิ นะอันนี้คือของเคนเนอร์เป็นงานเก่านะครับซึ่งอันนี้เป็นของ Ramen Toy เป็นของเนี่ย คันใหม่นะฮะตัวมันแบบดูดิ แทบจะเท่ากันเลยอ่ะ ซึ่งของเก่าเนี่ยจุดขยับอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยตามของเล่นยุคนั้นนะก็คือเนี่ยยกแขนก็ยกไปเลยแล้วก็ยกขานะฮะกางไม่ได้นะครับก็ยกขาอย่างนี้นะฮะแล้วก็งอเข่าได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้แค่นี้นะฮะถอดหมวกได้แล้วก็หมุนหันหน้าได้ ประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งงานใหม่นี้นะครับดูทรงก็คล้ายๆอย่างเดิมใช่ป่ะแต่ว่าจุดขยับเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นนะฮะหัวก็เหมือนเดิมถอดหมวกได้ปึ๊บนี่ถอดหมวกได้นะฮะแล้วก็หันหน้าได้อะไรปกตินะ ใส่หมวกก่อนจะได้หล่อ นี่มาดูแขนนะฮะแขนก็คือก็ยกได้เหมือนปกตินะครับผมแต่ที่เขาเพิ่มมาคือนี่มันกางแขนได้ด้วยนะ เพิ่มจุดขยับเข้ามา ข้อศอกงอได้นะฮะข้อศอกงอได้ นี่งอได้ เพิ่มจุดขยับเข้ามาอย่างนี้นะฮะ เอวนี่ก็หมุนได้นะ นี่หมุนได้หมุนได้รอบเลย ขานะครับขาก็เหมือนเดิมก็คือยกได้แต่อันนี้ที่เพิ่มเข้ามาคือนี่กางได้ประมาณหนึ่ง นะฮะนี่เขาหัวเข่างอได้นะครับผมคือเขาก็พยายามเพิ่มจุดขยับเข้ามา ซึ่งแม่ก็โอเคนะ ถึงมันจะดูเล็กน้อยแต่ก็แบบว่า อันนี้เดานะสงสัยน่าจะแพงอีตัวนี้แหละเพิ่มจุดขยับเข้าไปที่ตัวนี้น่าจะแพงตรงนี้นี่แหละ <laughs> ใส่จุดขยับมาซะแหมเว้ย แต่ก็ดีฮะก็หนุกหนานเพิ่มขึ้นดีนะครับ มันจะได้เอามาขับรถคันนี้ได้นะฮะ ตัวเนี่ยสังเกตนะตัว มันแทบจะสเกลเดิมเลยแต่ว่ารถอะคันใหญ่ขึ้นนะครับผม มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยรู้สึกว่าแน่นเท่าไหร่ทีเนี้ยตอนที่เข้าไปนั่งขับเนี่ยมันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบข้างในมันค่อนข้างที่จะโปร่งมากกว่าเหมือนรถจริงนะครับเพราะว่า คันเก่าของเคนเนอร์เนี่ยตัวค่อนข้างที่จะแน่นรถหน่อยนะครับ นี่ นะพอเข้าไปนั่งขับปุ๊บมันก็จะดูแบบว่ายังมีแบบว่าพื้นที่โปร่งๆหน่อยนะดูไม่คับแคบเกินไปนะฮะแล้วก็ตอนที่จัดท่าเนี่ยแล้วมือมันจะไม่ถึงพวงมาลัยป่ะเราก็เลื่อนเก้าอี้มันเข้ามาหน่อยเป็นไงมือถึงพวงมาลัยแล้วเห็นนะ นี่ก็ขับได้แล้วโอ้ยมือทำไมเข้าไปสอดในพวงมาลัยงั้นล่ะ ขับได้แล้วซึ่งเก้าอี้ของข้างๆคนขับนะครับก็ได้เหมือนกันนะสไลด์มาข้างหน้าได้เหมือนกันนะฮะ เป็นไงอ๋อเฟี้ยวมากโอ้โหได้มาแล้วก็แบบว่ามันชื่นใจมากเลยอ่ะ ติดอย่างเดียวเลยคือโอ้รอมาปีนึงอ่ะรอมาปีนึงนะฮะแล้วก็ราคาก็เกินคาดไป <laughs> เกินคาดไปนิดนึงเหมือนกันนะเพราะตอนแรกเราก็เล็งไว้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 แต่ปรากฏว่าเกินนะฮะผมโดนมาเกินนะไม่รู้คนอื่นโดนเท่าไหร่นะแต่ของผมอ่ะโดนมา ประมาณ 6,000 กว่านะฮะคันนี้เอาเรื่อง <laughs> คันเดียวเอาเรื่องเลยนะ ซึ่ง ผมไม่รู้มันมีตอนนี้ในโปรเจกต์ก็คือเป็นอีกคันหนึ่งของคันผู้หญิงนะครับซึ่งอันนั้นอ่ะของเคนเนอร์เขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขาไม่ได้ลิขสิทธิ์รถนะฮะไม่ได้ลิขสิทธิ์ของรถยนต์ยี่ห้อนั้นมาทำเพราะฉะนั้น ที่เป็นของเคนเนอร์เนี่ย คันนั้นเนี่ยมันก็เลยจะ เปลี่ยนเป็นรถอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่ง ทางราเมงทอยเนี่ยเขาก็ทำออกมาในรูปลักษณ์เดิมตามซีรีส์นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ออกนะยังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ซึ่งผมก็ไม่ได้ pre ไปเพราะรู้สึกว่า อันนี้อันเดียว <laughs> อันนี้อันเดียวก็สุดแล้วแต่ถ้าเกิดสบโอกาสจะได้ก็ได้ก็เอาอะแต่ถ้ามันไม่สบโอกาสว่าจะได้ก็ไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะไม่ค่อยซีเรียสแล้วช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวลอง กลับมาเป็นรถเราก็ดันอันนี้กลับเข้าไปปื๊ดเนี่ยนะฮะดันกลับเข้าไปปื๊ด ปื๊ดแล้วก็ปิด ประตูลงมา ปั๊บนะฮะส่วนด้านหลังเวลาจะปิดนะครับก็ต้องกด อันนี้ลงมาก่อน กดสปอยเลอร์ลงมาก่อนปึ๊บแล้วค่อยดันตรงตูดเข้าไปปับ ไง เก็บทรงเรียบร้อย วิ่งได้นะ คือ feeling มันเนี่ย เอาจริงๆก็ต้องบอกว่า feeling มันเนี่ยคล้ายๆ มันได้อารมณ์เดิมดีนะคือค่ายเนี้ยขอชื่นชมอย่างหนึ่งที่เวลาเขาทำผลิตอะไรออกมาเนี่ยตั้งแต่ไอ้เซนจูรี่และที่ไปเล่นของเอลนะฮะคือเขาค่อนข้างเก็บเอกลักษณ์เดิมเอาไว้นะครับแล้วก็บวกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปอ่ะมันก็เลยจะได้ออกมา แบบ ความรู้สึกเดิมด้วยแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็มีความร่วมสมัยในเวลาที่เราจะเล่นอยู่ในนั้นนะฮะ แต่ อันนี้สำหรับใครที่เป็นแฟนรถมาสเนี่ย อาจจะพอรู้สึกว่ารับได้กับราคานี้เพราะว่าถ้าจะว่ากันไปตามจริงตอนนี้ ถ้าเราจะหาซื้อแบบสภาพดีมีกล่องนะฮะ มันหายากแล้วมันหายากมันก็ต้องไปหาตามไอ้พวก ผมเข้าไปเล็งบ่อยๆก็จะเป็นบิดยาฮูนะครับซึ่ง ถ้าเอาสภาพแบบมีกล่องนะบางทีก็ไม่ได้ใหม่หรอกมันก็มีถลอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะเอามีกล่องแล้วก็เล่นได้อะไรอย่างงี้นะฮะ ราคาพอๆกันจริงๆราคาพอๆกันอาจจะถูกกว่านิดหน่อยแต่ว่าอาจจะได้ของไม่ครบอย่างของผมเนี่ย คือไม่มีกล่องไม่มีจรวดอะไรมาอย่างเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่ไอ้ลุงเจเป็นคนหามาให้เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะไม่ได้แพงมากแต่ว่าตอนที่เราเข้าไปเล็งในบิดยาฮูเนี่ย สภาพของผม อย่างนี้เลยนะก็ซัดไปประมาณ 3,000 กว่าแล้วนะฮะซึ่งถ้ามีกล่องเนี่ย จริงๆถ้ากล่องใหม่นะถ้ากล่องใหม่เนี่ยแบบ พี่เอ้ยบางทีคันแบบว่า 7-8 พันที่คันเป็นหมื่นก็มีนะ สภาพแบบมิ้นมีใบเซอร์เงี้ยโอ้โหโดนเป็นหมื่นแน่นอนนะฮะแต่ถ้าเกิดแบบว่าเอามีกล่องของครบอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยแหละ 6-7 พันราคาไม่เท่ากันเลยพอกันเลย ดีไม่ดีบางอันแพงกว่าด้วยความที่มันแพงมันได้ค่าวินเทจเนาะได้ค่าคลาสสิกค่ากาลเวลาอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็นั่นแหละฮะก็ไปชั่งใจเอากันดูนะครับผมนะฮะ สำหรับใครที่เป็นแฟนแล้วก็ชอบแล้วก็รู้สึกว่าโอเคกับราคาก็แนะนำนะก็แนะนำนะฮะ เพราะว่าอย่างน้อยก็เราก็ได้เล่นคันใหม่คันนี้แหละเราก็เก็บ เอาไว้ตั้งโชว์เหมือนเดิมนะครับอ้าวคนขับอ๋อคนขับออกมาดีกว่าอะไรของกูวะเนี่ย อ่ะโอเค ให้คะแนนกันเลยดีกว่าสำหรับRed gullwing คันนี้นะครับผม ให้ไปที่ ผมให้3อูหูเลยแล้วกันอ่ะให้3อูหูเลยนะฮะกับความที่เก็บลูกเล่นเดิมไว้นะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มแล้วก็พัฒนาในบางจุดโดยเฉพาะตัวคนที่แบบว่า action ได้เยอะขึ้นหลากหลายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับ รู้สึกว่า ถ้าไม่นับเรื่องราคานะ นับเรื่องของเล่นเนี่ย รู้สึกคุ้มค่ากับการรอคอย1 ปีของผมมากนะครับผม <laughs> และคราวหน้าจะเป็นตัวอะไรยังไงก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ EP นี้ไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย และก็วิ่ง